เตียงเนี้ยเอาของเล่นออกบ้างเนาะมีแต่ของเล่นมันเปลี่ยนโป๊ะไม่ได้
อ่ะไลฟ์กลับมาใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอแล้วลูกหนูเพิ่งแกะมาอันนึงหนูจะมาอันใหม่ทำไมเหนื่อยใจ แอปของเราทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ Facebook นู่นไปเล่นนู่นนู่นนู่น ไปเล่นนู่นไป ไปเล่นไปเล่นนี่เมื่อกี้เสียงหาย ชอบมีแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเนาะ เหนื่อย <laughs> ฮะ ใช่ไหมลูกเราจะไลฟ์ที่อื่น ไปนะ ทำไม Facebook เป็นแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวหนีไปไลฟ์ในที่อื่นเลยนะไปไหนไปไหนอัญญา อื่นไหม
เธอไม่ถ่ายให้เห็นนี่นะ
<laughs>
ลูกชอบมากเลยคำว่าใครมา
คุณอาวัสยาส่งมา10 ดวง
มา entertain ลูกฉันหน่อยสิมีใครอยู่บ้าง
คุณฟ้า
อุ้ยใครมา
ส่งมา70ดวง
จริงๆมันต้องนอนแล้วแหละแต่ไม่มีคนเอานอนฉันต้อง ยื่น ยื่นก็ ตบมือตบงาน
เดี๋ยวพ่อเอานอนก็ได้ ดู ความสามารถพ่อ
อัญญา เลี้ยงเบบีหน่อยโอโอนอนยังไงสองคนนะเธอทำได้ไหม มือตบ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 มือ
มาหาพ่อไหมคะ
ได้อัญญาอุ้มน้องหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาให้มามิ อะไรหนูเล่นอะไรลูก
หน่อยอุ้มน้องหน่อยค่ะ อุ้มน้องอ่ะอุ้มน้องคนนี้ก็ได้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาสอนลูกต่อดีกว่าปะ มาหาพ่อไหม หมีมามีเอาให้มามี
อุ้มน้องหน่อยอุ้มน้องเลี้ยงน้อง
เอาให้มามีค่ะ เอาให้มามีหน่อย
ให้มามีค่ะ
เมื่อกี้เอ้า
อุ้ย
เป็นไรลูกสาว
จริงอันนี้น่าจะเอาไปซัก
โอ้คุณปั๊บป้าฟุก
สอนต่อแล้วเราต้องไปทำงานแล้ว
ส่งดาวมาเยอะเลย100ดวงเมื่อกี้
นี่ไงโอโอดีโอโอนะโอโอ
เสียงมาแล้วทุกคนมาดูนี้กันต่อ
ไหนโอโอสิ
เฮ้ย
ก็หน่อยนะ
ต่อเองอ่ะเลิก เก๋แบบมีพูดเยอะเลยอ่ะตั้งแต่เอาแบบ มือถือไปอ่ะ เองค่ะ ไหนต่ออีกต่ออีกสิ ต่ออีกต่ออีกต่ออีกต่อทำไมไลน์แล้วเราชอบเสียงหาย เมื่อกี้แบบ ต่ออีกค่ะ ต่ออีกได้ไหมเออ
อ้าวเราต้องนอนก่อนแล้วลูก โอ้โอ้โอ้เขาเลี้ยงน้องโอ้โอ
โอ้โอ้
้ อันยังเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบ เงียบ
โอ้ไหนเลี้ยงน้องหน่อยเออ โหคุณป้า
เลี้ยงน้องหน่อยโอ้ยเงียบออกมาก่อน โอ้ทำไงอุ้มกอดน้องทำไงคะ
ฟุกส่งมาอีก100 ดวงขอบคุณนะครับ
กอดน้องกอดน้อง ไป ดูโอ้ซบน้อง อ่ะกอดก่อน อ่ะงั้นน้องเอาโอเค เวิร์น เล่นเลี้ยงน้องใหญ่เลย
อ่ะเลี้ยงน้องหน่อยเลี้ยงน้อง
โอ้ยเลี้ยงน้อง กินนมต่อไหมมา มา เลี้ยงคนนี้ด้วยเลี้ยงคนนี้ด้วยเลี้ยงคนนี้
เออนี่เล่นอย่างนี้ค่อยเหมือนผู้หญิงหน่อยลูก เอ๊ะ
อาจจะกินนมเหรอ
อะไรอย่าเอาแต่แบบ
มากิน
รถทรัคเอาเล่น รถ
โอ้ยเดี๋ยวมันหล่นใส่
เฮ้ย ไม่เอาลูกรถทรัคเอาซุปเปอร์ฮีโร่มาเล่นเนี่ยหุ่นยนต์อะไรเงี้ย
ดูรื้อตู้ เงียบเงียบเงียบไม่เสียงดังไม่เสียง
คุณวันนัสส่งมา 50 ดวง
ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง
เนี่ยเล่นอันนี้ไหมเล่นอันนี้เล่น
ไม่เสียงดังไม่เสียงดัง
มานี่มามานี่มามานี่มา
ไม่เสียงดัง มันถึงเวลานอนลูก
เปิดได้เหรอหนูเปิดเป็นเหรอเปิดเป็นเหรอลูก ฮะ1 ขวบ เช้านี้สดใสขึ้น 300% เพราะสาวๆมา เปิด เป็นอะไรอ่ะ
เขาอยากออก
อ๋อล้วงออกมาเนาะโอ้เก่งนะเราอ่ะ แบบนี้ก็เข้ามาก่อนรู้สิเปิดเป็นแล้วเหรอ อ๋อแป๊บนึงเขายังไม่ถ่ายกันหรอกเร็ว
แต่ต้องไปเปลี่ยนชุดไง อัญญาจักรตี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 
ล้วงออกมาล่ะอ่ะพอรูดให้ อะไร หัวฟูเลย
จี
ไปหาพ่อไหม หืม
เฮ้ย
ไปไหนมานี่ไหม
โอ้ ออกไหมล่ะ
เออป่ะ คุณน้องออกพาเขาออกป่ะ
โอ้ยเงียบก่อนเงียบเงียบ
ไม่ได้สิเด็กต้องเรียนหนังสือ
เงียบชุบ เงียบก่อนเงียบก่อน
ต้องเล็กส่งมา50ดวงครับ
โอ้ ทำไมคะก่อนฮึบ เงียบเงียบ
เงียบก่อนลูก
เงียบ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 อ่ะไอ้วะ เดินไปสิลูก
วัวพี่อั๋นเหรอพี่อั๋นนี่
น่ารักดีเลยเราอ่ะ
ไม่กิน
หนูเป็นอะไร
คุณ สุพรรณส่งมา99ดวง
ก็น้ำหนึ่งแล้วก็
ไอ้วาไหน
โอ้โหฟังหนึ่งตอนหนึ่ง ยักษ์นะ พี่รู้เหรอแค่นี้
อืม ดูเขาจะ
ไปทั่วหมดแล้ว
หยิบมาเคลี้ยงเลยหยิบแล้วเคลี้ยงเลย มาเล่นอยู่แล้วอันเก่าเพิ่งเก็บไปจะเล่นอันใหม่ อ่ะได้ได้งั้นไม่มีแกะให้ ไอ้คนนึงก็อุ้ม โยนเคลี้ยงของลงพื้นไหมล่ะ นะ นั่งลง sit down
อ่ะโอเค
Sit down sit down ค่ะนั่งลงดี เวลานั่งค่ะ
ไอ้บา sit down sit down please เจอกันใหม่ ถ้าเผื่อว่างๆเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวมาไลฟ์อีกที
ไม่คนหนึ่งอะปล่อยเขานอนได้ คนนี้ปล่อยเขานอนเอง
เดี๋ยวต้องไปเอาเด็กดอนแล้วครับเดี๋ยวเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ มันมีไลฟ์ก่อนหน้านี้ด้วยขอบคุณคนที่ส่งดาวให้ไลฟ์ก่อนหน้านี้เราทำ Star Party ได้อีกแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะแล้วก็ เอา มา คุณน้อยบอกว่าวันนี้ อัญญาลงมาลูก โอเคบ๊ายบายครับเจอกันกำลังใจจากสาวน้อย ส่งมาให้เราด้วย50ดวงครับ
เกิดกรณีหงายหลัง
อืม
ยิ่งสูงไม่ค่อยดี
เรื่องนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเราทำได้นะ
เหรอ
<laughs>
ขิงเหรอ
เออ